มาต่อกันที่การแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐช่วงต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสครับ โดยทางด้านของเลบรอนเจมส์ครับก็ทำคนเดียว สามสิบหก แต้ม ช่วยให้ต้นสังกัดไมอามี่ฮีทนั้นเอาชนะฟินิกซ์ซันขึ้นนำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม South East Division ครับ บาสเกตบอล เอ็น บี เอ นัดล่าสุดต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสครับออร์แลนโดเมจิกก็เปิดบ้านเอาชนะซานอันโตนิโอสเปอร์ไปอย่างสนุก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยเอ็ด โดยเกมนี้เดไวท์ฮาวเวิร์ดทำแต้มสูงสุด ยี่สิบเก้า แต้ม สิบสี่ รีบาวด์ขณะที่กิลเบิร์ตอารีนัสก็โชว์ฟอร์ม super sub เป็นตัวสำรอง แต่ทำ สิบสี่ แต้มกับอีก เก้า แอสซิสต์ช่วยให้เมจิกคว้าชัยชนะ สิบ เกมติดต่อกัน ทำสถิติชนะ สิบเจ็ด แพ้ สิบสอง อยู่อันดับ สาม South East Division ทางด้านสเปอร์ทีมดังแคนกับโทนี่พาร์เกอร์ก็เล่นไม่ออกครับทำให้ทีมแพ้เกมแรกในรอบเกือบ หนึ่ง เดือน แต่ยังนำในกลุ่ม South West Division ต่อไปครับ ส่วนทีม Milwaukee Bucks ก็บุกเอาชนะ Sacramento Kings ถึงถิ่น แปดสิบสี่ ต่อ เจ็ดสิบเก้า แต้ม เกมนี้เอิร์ลบอยคินส์ผู้เล่นตัวเล็กที่สุดในสนามสูงเพียงแค่ ห้า ฟุต ห้า นิ้ว แต่ก็เป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นที่สุดในเกมนี้ครับทำเก้าแต้มสำคัญในช่วงควอเตอร์ที่ สี่ แม้ว่าทีมจะขาด point guard ตัวเก่งอย่างแบรนดอนเจนนิงแต่ก็ไม่มีผล มิลวอกกี้นั้นอยู่อันดับที่ สาม Central Division มีสถิติชนะ สิบสอง แพ้ สิบหก ขณะที่ทาง Sacramento Kings เจ้าถิ่น เกมนี้เล่นต่ำกว่ามาตรฐานเสีย ยี่สิบห้า เทิร์นโอเวอร์ และเปอร์เซ็นต์ชูตเพียงแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ทำให้ Sacramento รั้งอันดับสุดท้ายตาราง Pacific Division ชนะเพียงแค่ ห้า นัด แพ้ไปถึง ยี่สิบสอง เกมครับ ปิดท้ายกันที่คู่ระหว่าง Miami Heat ทีมเต็งแชมป์ที่บุกไปเอาชนะ Phoenix Suns เก้าสิบห้า ต่อ แปดสิบสาม คะแนน เกมนี้เลบรอนเจมส์เป็นฮีโร่ของไมอามี่ชุดทำ สามสิบหก แต้ม ส่วนคริสบอสบวกเพิ่มอีก ยี่สิบเก้า แต้มกับอีก สิบเอ็ด รีบาวด์แต่ซูเปอร์สตาร์อีกคนอย่างเดเวนเวดโชคร้าย บาดเจ็บที่หัวเข่าไมอามี่ฮีทนั้นทำสถิติชนะ ยี่สิบสอง แพ้ไป เก้า เกม รั้งจ่าฝูง South East Division ส่วน Phoenix Suns เกมนี้จาเรตดัตลีย์ทำสูงสุด สามสิบสาม แต้ม แต่ก็ยังไม่ดีพอครับทำให้ซันนั้นแพ้เป็นเกมที่ สิบห้า และก็ชนะไป สิบสาม เกม อยู่อันดับที่ สอง ในกลุ่ม Pacific Division ต่อไปครับ